ว่าเพื่อนเหมือนเก้เหยียดผมมันโยมันปราบน้ำปราบน้ำมาโตมึงปราบน้ำเนี่ยเนี่ยใบมันโยนี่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  เนี่ยใบปราบน้ำ ปราบปัดเป็ดตะเลยแต่วงปราบน้ำนี่ เหยียดผมกูเชียงหัวกินดวงจ้ะอ่ะ ไอ้โต้เหยียดผมยกวันเอ่อยกวันตุกตีกูก้นหัวพองตุกตีไม่ยกก้นหัวไหนไอ้แก้วมัน นี่หัวลานไม้สักเส้นหนึ่งแล้วดิ แน่ ร้อยจริงว่าไอ้แก้วกว่าปะ ว่าไอ้แก้วเนี่ยตะเลยไอ้ดีเหยียดผมอยู่มันปลาทูน่าอ่ะ เออหัวลาน แต่อยู่ตรงนี้หัวก็เออนี่เต้าใหม่หน้าจ้ำมาถึงตีตรงเนี้ยแตก แล้วปลอนในนังมาอยู่คอ แล้วด้วยยอดเอามายองเนตเอาซอสมาเกลือเตดยอด ป้าไปทำร้อยป้าไปไรอีแม่มันมึงฮะ ผมกูเกลียดกันแกระโต้กว่าป้ามั่ม กว่าป้ามั่มเออ ปี้กัน ลำนุกกี่ตายไอ้โต้เอออันวันก่อนทิ้งเลยเรียกว่า ป้าไปเตียวานก็ป้าไปเตียวานไล่คนป้าไปเตียวานตาโดนป้าไปเตียวานวันก่อน ตาโดนเราตาโดนเราป้าไปเตียวานเริ่มเรา ไปลักปล่อยลูกโป่งก็มึงทำอะไรแกมึงปล่อยลูกโป่งก็เฉยไอ้โต้อะเห็นดูมันเลย เพื่อนก็ลำมาเลยว่าคำนะกูปล่อยเสียเลย ไปปล่อยลูกโป่งก็เออ ตอนก้ากูไปหยัดผมปุงปองอยู่เลย พอตอนก้ากูลบพุงเองไปแล้วไอ้ร้อยลูกโป่งกันแน่ หยัดผมลูกโป่งนี่พุงเองเออพุงเองกันนี่กูปล่อยหยัดผมหน้าว่าอยากขี่เบรกเห็นลอยขึ้นวันเม็ด อยากขี่เบรกไอ้เปรต นุกกัน ไม่ใช่มันเคยว่าป้าเอาปุ๋ยไปต้มใส่น้ำเตใส่น้ำตาลเรียบร้อย เคยไอ้แก้วไอ้โตเออกูเจอปุ๋ยมาจอบ ไอ้โตก็บอกไปถึงเห็นเหยียดผมก็ป้าปุ๋ยกูไปต้มใส่น้ำเตใส่น้ำตาล มึงทำไมไรไอ้โตเหยียดผมกับปุ๋ยกูโอ้กูนึกว่าตากูตอนฮะ เหยียดผมแรกเพื่อเป็นตากูตอนไอ้โต เราไล่ทิ้งไอ้เบลอนี่อันวันก่อนไปลาดเอ่อที่ลาดโกงโกง เคยไอ้แกไอ้โตก้าวไปลาดโกงโกงวันก่อนกูเห็น ไอ้โตนี่ไปลาดโกงโกงเออก้าวไปลาดโกงโกงวันก่อนเด่นว่าอเมริกาตบมาใหญ่โตมึง อเมริกาตบแล้ววันก่อน ใช่ที่อเมริกาได้ตบว่าไม่ตบเพื่ออเมริกากูเดินอยู่พอดีเนี่ยลาดโกงโกงเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เห็นอเมริกาอันแรง ก็โกรธนะเออก็โกรธนะไข่เค็มไหมครับพี่ไข่เค็มไหมครับพี่วะ เมกาวะโตเมกาวะโตเออเมกาวะ พอสักเดียวกูเดินลบมาแล้วไข่เค็มไหมครับพี่ไข่เค็มไหมครับพี่ พอสักเดียวใจกูเดินมาแล้วไข่เค็มไหมครับพี่ไข่เค็มไหมครับพี่ พอสักเดียวกูเดินมาถึงหน้าร้านวันนี้น้องไข่ไปอยู่ในกางเกงในนี่ชิมเล่แต่ว่าเค็มไม่เค็มอ๋อ เหยียดปอมพอกูแลงงานมันตบกูแก่ตายมึงว่าไอ้แก อันเอออันก็ใกล้ไข่เค็มไหมเบอไม่ใช่ก็ตามมึงว่าไข่เค็มไหมครับพี่ แล้วนุกกีตายกว่าป้า ไล่จริงก็ไงโต้ก็ตั้งไงตองตั้งไงโต้แล้วก็กวนนะเลือดตัวไอ้โต้นูก็ไปเรื่องพอกลางวันเล่งเรื่องกิน พอกลางคืนนอนบื้อ อันแหละคืนว่ากว่าน่ะปัดก๋วยเตี๋ยวเหยียดผมจีกปลาจุบกูปนเสกบุ แต่คืนว่าเร่งว่าเลยเหยียดผมยกขึ้นซึ่งเจ๊งก้อยกูแก่ตาย มึงควันว่าเพื่อไอ้โต้แม่งควันกูควันน่ะกินกล้วยฮะ กูปอกเหยียดผมตุ้งโกนเลือดออกแก่ตายของไอ้แกไปพอแล้ว นุกกว่าป้าเออมึงก็อย่าว่าแต่เปื่อนได้ต้องปนเองแล้วว่าแต่เปื่อนเบือแต่เปื่อนเบือเอออันมึงตามแรกคนในอันในอันก้องคุณเอ่ออันก้องคุณไม่เปิมจูพูนหรือว่าคุณตรวจเปิมจูพูนใครจอบมึงสักคนไม่มี เออไม่มีคนแต่จอบไปต้องคนเกลียดเป้ ในอันเออไม่มีกูบอกเลยว่าไม่มีคนจอบไปต้องเอออันกันนะปอมันเองกับมันฆ่ามึงตามแรกแก พอมึงฆ่าปอมึงไงต้องเออ แต่มึงกล้าเสียใจปอมึงฮะ ไอ้ไรก็ว่าพอมึงกล้าเสียใจปอเองมึงกล้าเสียใจ คือปันได้ไอ้แก้วกูหลายกว่าง ใช่เอ้าปอกวนไอ้แก้วแกเป็นนิ้วในไต อ๋อเป็นนิ้วในไตเป็นนิ้วในไตเหี่ยวไม่ออกเหี่ยวแหละแซบเหี่ยวแหละแซบทีนี้ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลทีนี้ก็หมอบอกว่าปอของคุณนี่เป็นนิ้วในไต เป็นนิ้วในไตเออเป็นนิ้วในไตทีนี้ว่าคุณหมอครับวิธีการทำให้ปอของพ่อไม้จากการเป็นนิ้วในไตทำเพื่ออะไรมั้ง ทีนี้หมอว่าเพื่อหมอว่าต้องพาปอคุณไปยิงวะ ป้าไปไหนก็ป้าไปยิง ป้าไปยิงเออทีนี้กูตามคุณหมอ มึงตามหมอเออกูตามหมอคุณหมอครับแล้วกายิงกี่บาทได้ ทีนี้หมอว่าเพื่อหมอว่าประมาณเซ่เบอร์นา เจเบอร์นาเซ่เบอร์นา ทีนี้พอหมอว่าเซ่เบอร์นากูวันแหล่หน้ากับน้องเบา กูยังเบี้ยแต่เปล่ายี่สิบบาท น้องเบากูยังยี่สิบบาทรวมเป็นสี่สิบบาทแก้ว รวมเป็นสี่สิบบาทรวมเป็นสี่สิบบาทอ่ะทีนี้กูไม่รู้ทำเพื่อแก้ว กูตัดสินใจพาพอรับบาน พาพอรับบานเออพาพอรับบาน ให้หมอยิงแกยิงประมาณเซ่เบอร์นากูตัดสินใจกว่าป้าแกมึงทำเพื่อกูยืมปืนบอกหนึ่งกล้องเอ่อเอ่อตันนายกดาว ยืมปืนกล้องตันนายกดาวยืมปืนกล้องตันนายกดาวบอกหนึ่ง ใช่กูยิงเองอ้าว มึงยิงเองเออกูยิงเองกว่าป้าโป้งเดียวตายปนพอ เบลออยู่ปานนั้น เออพอเล้งเราเบลอไหม อันก็จ่ายป้าไปยิงแสงเลเซอร์เบลอไม่ใช่ป้าไปยิงปนู โยปนันไอ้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 พี่ตองไอ้พี่ตอง เออ ทีนี้แก้ว ว่าเพื่อนเนาะวันนี้เรามาในงานคุณไม่ปืมอ่าหรือคุณตดปืมอยู่พูดนะศิลปินมามากมายไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นงน้อยบางรัก เจ้าของบทเพลงตะวันมุงมิงหรือว่าตะวันฟุงฟิงบ้า รองเปลือยามมุงมิง มองทองคว้าเศร้าใจ ปะ ไม้ลึงลัง ปีไม่แค่ปลบบาน เห็นมองประเคน ห้ามนี้ที่เรื่องห้ามจ้า รีดริงประสาน แววเสียงเรไรคำครวนรอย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  เจ้ากล้องบทเพลงไล่พวกนั้นเพลงที่อาจารย์กูได้ร้องไว้ตะวันฟุงฟิงโอ้ แล้วก็เพลงไม่ลาสุดจากอาจารย์นั่งหน่อยบางหลัก อะไรตูตีหน่อแน่ ลองเพื่อ ไอ้ต้องตูตีหน่อแน่ตูตีหน่อแน่จักกะแดก่อนก่อนกันไงหน้ามนเป็นความบนยองแต่ยันน้องยิ่งเยี่ยมยิ่งแก่จิ้มกองจังแต่นวลย่องมาเจ็บน้ำดองที่ริมบึง ร้อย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  โอ้เป็นไล่เพลงโอ้เป็นไล่เพลงอาจารย์กูนะ เป็นศิลปินเออเป็นศิลปินเออ ลบเลยเออ ลบชาติเว้ย ตายแล้วผมมาจะนั่งเดียวลบชาติกว่าปะ ลบชาติเออ อาจารย์มึงร้องเพลงไล่เพลงร้องเพลงไล่เพลงอ่าอันอาจารย์ลุงโดยอ่าแล้วก็ต่อไปศิลปินมากมายคือนี่แกเห็นไหมศิลปินมาเห็นไหมนู่นที่นั่งอยู่หลังโรงนั่งหลังอยู่หลังคูเห็นไหมแกก็นั่งเบิ้ลนั่งเบิ้ล นั่งเบิ้ลปีบ้ากูแลนั่งเบิ้ล อันเจ้ากล้องบทเพลงไล่เพลงกัน เพลงก้อยเพลงเราอะไรแกเอาไปร้อง แต่กลัวปีบ้านี่กลัวไอ้เป้นี่ไอ้เป้นี่แก ไอ้เป้เออไอ้เป้ คืนนั้นไปร้องที่งานที่ปัตตาลุง นั่งเบิ้ลร้อง กู จำเนื้อไม่ได้แกก็จำเนื้อไม่ได้ว่าล้มแก่ไทย นั่งมีก็หลักสอนเนื้อคืนนั้น ก้อยนั่งมีวงจู้ หลักสอนเนื้อปีเบิ้ลร้องเพลงใจกูไปบอกเนื้อกูก็ลืมมากว่าว่าป้าเราบอกน้อยคืนนั้น ว่าอาจารย์นะโรงออกนั่งดุงหน่วยปนคืนนั้นฮะ โรชุนเอ็นมดกว่าปะเออ ไล่คนไล่คนที่ละพินคืนนี้อ่านู่นลุงซี่นวลก็มาคืนนี้ ลุงซี่นวลลุงซี่นวลมาอ่า ไล่ไล่คนไล่ไล่ฐานคืนนี้ก็ประคุณนะครับไล่ไล่คนทีนี้เราเป็นนั่งกันแล้วมึงเป็นโดรามั้งไหมแก ฮะว่ามึงเป็นโดรามั้งไหมอ๋อกูนี่แหละโดราเนี่ยโดราที่แก้วโซ่รถนะรุงอ่าโซ่เป็นปลอยต่อยปลึง ไอ้ร้อยไอ้แก ไม่รู้เอ็นโดราเนี่ยแบบร้อยดักรถควาย โดราเลยโดรานะรุงรุ่น รุ่นรง โซ่จุกเป็นปลอยเติม จุลีตะวีนรง สุทิพ ไอ้ตั้งแต่ปวงนั่งแบบกันเนี่ยไม่รู้ จูดักน้อยๆอ๋อนี่มึงลูกติดโดรารงเออโดรารงอาจารย์กูแล้วเจ้ไอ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 ้ต้อง โอ้อาจารย์มึงโดรารงโดรารงอาจารย์กู มึงจบตอนน้อยก็อาจารย์มึงจบเดี๋ยวแกตีลังกา ตีลังกากว่าป้าขึ้นมาปะเนี่ยโอ้ โรยมึงทำได้ไหมทำได้กันกูวันคนทำจริงเลยผมปีตาแหกคนโอ้ดังว้าว กันเลยไอ้แกว่าป้า โดราเออโดรารงอ่ะอาจารย์กูโดราตึมมาโดราอาจารย์กู โดราตึมไหนอ่ะโดราตึมมันโยดำราโดราตึม โดราตึมเออโดราตึมโยดำราแต่ว่าแกเต้นวันต้นรำ โอเดปีเด้เข้ามานั่ง โรยโดราตึม โดราตึมเออว่าไกลๆเลยกับกู เวลไม่ได้มาจากเส้นหนึ่งแล้ว โรยโดราแล้วโดรากูจบโดราโน่ว่าเพื่อนโดราร้อยโดรากันที่เราเป็นเอกจารย์ โดรากันนั้นน่าเอ็นดู กูเอ็นก็ไปทำปาร์ตี้ที่แกกับบทเป็นอยู่บทเดียว บทไหนเลยโอ้จะไหว้พระนเรศวรมหาราช พอว่าทำนักการก้าวนู้นไปละโอ้จะไหว้พระนเรศวรมหาราชครับอยู่แต่วัน โดรากันเออโดรากันร้อยเปียโดรา เออทีนี้มึงลูกทิศ โดรารงลูกทิศโดรารงโดราตึมกู โดราเกียโอ้ ไล่กุนโอ้ไล่กุนโดราตุงกับลูกอาจารย์กู โดราน้อยก็โดราตุง วันก่อนไปป้าบงจังวะ โดราตุงเออฮันก็เปลี่ยนเจอแล้วแล้วก่อนเจอโดรากาลาเวก โซ่ประดิษฐ์สิ้น โดรากาลาเวกเอออยู่ร้อย จังว่าไปป้าบง ก้าวไปในห้องป้าตัดที่นาวันก่อน หม้อมาแกโรงพยาบาลจังวะ หม้อมาแกโรงพยาบาลเออมาเละบงนั่งตุง นอนอยู่เหมือนหมูย่างวะนั่นนั่งเบิ้ลวะ มาครบเลยอ่ะบอกเล่นั่งตุง นั่งตุงจัดมาเลยกูว่า นุก ทีนี้มึงรำโนราได้ไหมแกออกกูรำได้รำบายบายแม่แม่กู รำได้เออก็ปะนี้แกตัวเนี้ยมึงเข้าไปหลังจากอ่าแต่งชุดมโนราออกมารำโนราให้พี่น้องเจ้าตนเลี้ยงก็เลยอ่าเพราะเรามีนั่งลุงเลเราต้องมีมโนราเห็นไหมเมื่อนั่งเบิ้ลเรียนมาปีเบิ้ลเรามีมโนราดุยดุยเห็นไหม มโนราได้ก็มโนราดุยดุย อะไรเดี๋ยวนั่นแล้ว โอ้โนราดุยดุยเออทีนี้เราอย่าเชื่อเจอแกเรานั่งที่ท่านมีมโนราสีแก้วอ่าแก้วเข้าใจไหมเข้าใจไหมเออได้เดี๋ยวกูไปแต่งชุดโนราออกมารำให้ปลึงปลึงด้วยเดี๋ยวพี่น้องเจ้าตนเลี้ยงลูกหล้านก้องคุณแม่เปิมจู่พูนได้แหละเออไปไปแก้วไปเปลี่ยนเสื้อไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเลยบ้านโนราเกียก็ไม่รู้ยังลูกปัดไหม ไม่รู้ยังไม่บ้านโนราเกีย โอ้ปิดตู้ยังโนราเกลือนขึ้นนี่อยู่ไปบ้านโนราก่อน คนไปดูบ้านโนราตุง ขึ้นไปหน้าบ้าน โนราไปป่าบงไปบ้าน ไปบ้านโนราเรื่อยดีวะโนรากาวินวะ อ๋อได้เร็วได้เร็วเครื่องโนรา บึงประกาศได้ต้อง ประกาศไอ้กูออกไปรำอ่าทีนี้ไอ้แก้ว แต่งชุดมานะเออเออเออทีนี้โต้กับกูตัวเดี๋ยวใจมึงจัดการเป็นพิธีกร เป็นพิธีกรเออต่อเดี๋ยวกูจะเป็นพิธีกรเชิญมโนรามารำ เชิญโนรามารำเออเชิญโนรามารำกูเป็นพิธีกรไอ้มึงเป็นเอ็กโค เป็นอะไรก็เอ็กโค เข้าใจไหม เข้าใจไหมโตเข้าใจ เป็นเอ็กโคเออเมื่อเวลาร้องเพลงสายัณห์แบบนั้นเลยเห็นไหม เอ็กโคแบบนั้นเลย ได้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 มันแต่ไม่นั่งสุดที่เออเละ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  ช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นต้นไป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 อะไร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  อะไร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 อย่าให้ดังแรงปลาก็นอน นับตั้งแต่ช่วงวินาทีนี้เป็นต้นไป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  ขอเชิญมิตรรักนักชมพบกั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 บ มโนราสีแก้ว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  สอนรุงโรจน์ รุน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 โนรามันมดนะว่ารุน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  พบกับมโนรานะ ลูกศิษย์ของมโนราณรงค์รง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  สอแป้นเครื่องงาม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  สอเติมเมืองตรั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 ง มโนราผู้นี้นี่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  เป็นมามโนราที่เสียงดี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  กะรีไม่เที่ยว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  ใหญ่เที่ยอยู่ที่ไอ้โต เป็นมโนราที่ไม่ตีหม้อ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  ถึงตีก็ไม่เยอะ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  มโนราผู้นี้นี่นี่นี่ดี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 เป็นมโนราเสียงดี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 บุหรี่ไม่สูบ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  ใหญ่เที่ยอยู่ที่ ขอเชิญพบกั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 บ นักเอ่อมโนราผู้นี้นี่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 หยุดก่อนไอ้โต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 มึงหยุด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 มึงหยุดไม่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 มึงมาหยุดใช่ไหมไม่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 ถ้าพนันพบกับกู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  พี่ชอบเลี้ยงหมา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 เพราะมีแต่คนมอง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 พอดีมาเสือกท้อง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 ใครมาทำมากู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  ลืมไปกู